เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราคาตัวนี้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ กับรหัสที่เรียกได้ว่า win rate อัตราชนะนั้นสูงลิบลิ่วเลยครับ แปดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกสั้นๆว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ ปัดให้เลยเนี่ยอะคุณไปเก็บอีกนิดเดียวก็เป็น แปดสิบเจ็ด แล้วครับ และที่สำคัญจำนวนแมตช์มันเป็นหมื่นนะครับ ต่อให้คุณเอาไปเล่นแล้วแพ้นั้นก็เล่นประมาณ สิบถึงยี่สิบ เกม ถึงจะลดมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป คุณจะได้ ไอ ดี ที่มีอดีต Glorious Ruler ผู้เล่นที่แรงสูงที่สุดในไทย รวมถึงในส่วนของ win rate อัตราชนะที่สวยมากๆอีกด้วย ทั้งหมดนี้จะเป็นของคุณทันที ดังนั้นใครสนใจกระเป๋าหนักลองดูคลิปนี้ให้จบ เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เริ่มกันเลยไหมฮะ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้มีตัวละครครบทุกตัว skin แตะเพดาน สี่ร้อยสามสิบ skin นะครับ มีจำนวนคนกดไลค์ สองพันสามร้อย กว่าคน เรียกได้ว่าเยอะมากๆครับจำนวนกดไลค์ในเกมอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับ win rate กับจำนวนแมตช์ก็โคตรสวยกรอบโปรไฟล์เรืองแสงอีกด้วยครับ อ่ะ ข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้ ฮีโร่หลักๆที่ ไอ ดี นี้เจ้าของนิยมเล่นนะ ก็จะมีมูลา ซิล บัตเตอร์ไฟ มาลอด อลิส ไวโอเลต ลินดิส นะครับ สังเกต พยายามสังเกต win rate นะฮะ มีลาวิล นาตายา ลาส ไฮยาเตะ ลิปโป้ โทน บาลดัม อาราม ซานิส เนี่ยโห ตัวละครความชำนาญสูงสุดแม่งโคตรเยอะเลยครับ คุณลองดูแล้วกันเนี่ย ความชำนาญคือตันหมดเลยนะ อือหือ ลูอี้ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหดมากฮะ เจ้าของเล่นไว้ อ่าเนี่ยได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะ ความชำนาญเยอะมาก ความชำนาญตันหมดเลยนะครับ อ่าเอาทั้งหมดนี้ไปเลยครับ เลื่อนไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียว โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นี่คือความชำนาญในด้านของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ข้อมูลสถิติการเล่นบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย โอ้โห แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ win rate ขนาดนี้แม่งปั๊มชัวร์ บอกอย่างนี้ครับว่าปั๊มมันก็มีกันทุกวงการอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโหมด สามสาม ที่มักจะนิยมนะครับ แต่ ไอ ดี นี้เป็นการดัน win rate ในโหมดจัดอันดับและโหมด Grand Battle ที่เป็นโหมด ห้า วี ห้า ดังนั้น อัตราชนะนั้นมันมาจากโหมดนี้เพียวๆเลยครับ สังเกตได้ว่า แปดพัน กว่าเกมมาจากโหมด Grand Battle นะครับ และในส่วนของโหมด Skirmish สามสาม เนี่ยนะครับ มีแค่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ที่เล่นแค่ เจ็ดร้อย กว่าเกมเท่านั้น ดังนั้นมันไม่ได้มีผลเยอะเลย เรียกได้ว่าเจ้าของ ไอ ดี นี้เป็นผู้เล่นโหมด ห้า วี ห้า เก็บสกอร์จาก ห้า วี ห้า เลยนะครับ แล้วก็มีจำนวน เอ็ม วี พี Legendary Pentakill ตามด้านบน นี่คือสถิติที่จะได้ไป ซึ่งผมมองว่าสวยโคตรๆครับ อ่าโอเค รางวัลแชมเปี้ยนชิพเป็น Single Crown และฉายาสมรภูมิก็มีตัวละครที่เป็นระดับจังหวัดตามนี้ครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ฮีโร่ skin กันต่อเลยนะฮะ ฮีโร่ผมพูดสั้นๆคือคือครบทุกตัวครับ และเหรียญในเกมคุณพระคุณเจ้าครึ่งล้านครับ ห้ แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เหรียญคุณซื้อตัวละครได้ยันเกมปิดนะครับ เอาไปเลยฟรีๆครับในหมวดนี้ฮีโร่ครบไปได้ยาวๆอีกประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ตัวละครเลยฮะ โอเคฮะ ถัดมาต่อกันที่ในหมวดของ skin ซึ่งภายใน ไอ ดี ROV ตัวนี้นั้นมี skin ถึง สี่ร้อยสามสิบ ตัว โอ้ยพระเจ้า ถ้าผมมารีวิวหมดนั้นลำคอผมแห้งแตกสลายแน่นอน ผมขออนุญาตไล่ตั้งแต่ skin ตัวแรกที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วก็แล้วกัน นั่นคือ Limited Nightmare Kiss ของวีล่าลองดูกันเลยนะฮะ อ่าโอเคมา มาหลอดใน Valor Pass ที่เป็นรางวัลใหญ่สุดใน Valor Pass ซีซั่นที่ ยี่สิบเก้า นั้นก็มีด้วยครับ Legend Skin ต่างๆ เรียวมะเอย Ultimate Skin เอยเนี่ย คุณดูได้เลยครับ Last มวยไทยก็เติมไว้แล้ว Ultimate ไว โอ ชุดว่ายน้ำ Legend Florentino อวกาศ เอฟ เอ็ม วี พี ของนาคอส Ultimate Skin L'Oreal Telnat Cafeni เนี่ยนะฮะ ลองดูแล้วกัน Legend นาตายาล่าสุดยังมีเลย เห็นนะครับ คิวเลนตำรวจ ไอริซากุระฟูบุกิ Ultimate Skin ของคริซี่ชุดว่ายน้ำ skin อีโวของนาคอสเวลห้าตันเลยครับ รูปเคลื่อนไหวอย่างนี้ บัตเตอร์ไฟเวลสี่นะ Ultimate Skin มาลอด Legend วอลขา Legend มาแกงกา เอฟ เอ็ม วี พี ของฉี Legend เทนเอรันดอร์ skin ต่างๆ อีกมากมายครับ skin True ของเทวนาสก็มีด้วยรวมถึงเริ่มเป็นโซ skin limited แล้วนะครับ ก็จะมี Medical Skin ของเทวนาส เอฟ อี เอ็กซ์ วัน Silver Wing หาโคตรยากครับ เทวหุ่นยนต์ แล้วก็มี Enzo Moonlight skin Garena World สองพันสิบเก้า ต่างๆ skin Garena ครบรอบ สอง ปี Whip Graffiti Miracle Skin ของ Selfish Cybercore Toxic Sting อันนี้ก็หายากมากครับ แล้วก็มี Legend ของซูก้า Limited ของซูก้าทั้งสองล่างเลยนะครับ Miracle Skin Demonic Creation ของเอลซู Valentine Skin เอลซู Jazz Lover Valentine Skin เทวนา Limited Moonlight ไฮของอ่าโอเมนนะครับ แล้วก็มี Valentine Skin ของอีชา แล้วก็ในตระกูลเมโลดี้ทั้งเซเฟล่าคาเฟนี่นี่มีหมดเลย Limited ของดาซี่อย่าง Interstellar Conceal นะครับคาเฟนี่ชุดนักเรียนไบรท์ที่เรียกได้ว่าต้องกินโออิชิเอาฝามาแลกหาโคตรยากนี่ก็มีด้วยครับ มีคิริโตะ วี หนึ่ง ด้วยนะฮะ ใน ไอ ดี นี้นะครับ ก็จัดไปเลยฮะ Limited ของลาวิลลี่นะครับ Limited ของวอลคาร์ด skin Limited ดิแลกคีล่าซูพรีมของคริซี่และก็ Limited ซาต้าคิวเลนอวกาศนะครับริกเตอร์อวกาศสเปโรนินจัดไว้หมดเอสตีมของลิเลียนาก็มีให้นะครับ Limited ของรูคฮาโลวีสกรีมของเซลฟิตรวมถึง Limited ของคิวเลนคริซี่เวเรสทั้งสอง skin นะครับอุลตร้าแมนของฟลอเรนติโน Limited ของฟลอเรนติโนจัดไว้ให้ Limited ของเวเรส Interstellar Conceal นะครับ skin วี พี Prime ของแอนเนตรวมถึง Miracle Skin ตัวล่าสุดที่มันเข้ามาเองนะ L'Oreal Apocalypse War เป็นหนึ่งใน skin ตำนานก็ได้ไปด้วยกับใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป สุ่มให้แล้วครับ เลื่อนลงมามี Esteem ของ L'Oreal นะครับ skin Limited skin Snow Festival ของนาตายารวมถึง skin Valor Pass Illumia Halloween Scream ของ L'Oreal ครับ แล้วก็ skin Limited ของเตียวเซียน Limited Batman เตียวเซียนอีกแล้ว มี Halloween มีนู่นนี่นั่น แล้วก็มี Limited ยีน่า Goddess of Luck ด้วยหายากเช่นกัน เอ ซี สองพันสิบแปด นาคอส Halloween ของเตียวเซียน เอ ซี สองพันสิบเจ็ด ของซานิส Limited ซานิส Gentleman Limited ไอริรวมถึงไอริ Esteem หรือไอริทอง ได้ไปด้วยครับ อาร์ วี เอ็กซ์ Bleed Ripple คุโรสกิจิโกะ Halloween Scream มาลอด Pumpkin Reaper skin Limited ต่างๆ อีกมากมาย เอ ซี สองพันสิบเก้า ของแวน Limited ของมาลอดยุคเก่า Limited ของมูลาเซเลเลียนอเวคนิ่งไฮยาเตะมูไลท์ก็จัดไว้ให้ แล้วก็ Esteem มูลาไซเบอร์คอลอเรส skin อ่ามูลาแดงนะครับ skin ไกน่าครบรอบ หนึ่ง ปีอย่าง Violet Color Blast skin Violet Triger Happy Golden Dragon นะครับร่าง Esteem ก็มีให้ Supreme ของ วาย โอ Limited ของ Vila Limited ของ Rui Limited ของ Turen โอ้ย เยอะแท้ Esteem เรียงกัน สอง ตัวอารัมกับ Turen จัดไปทั้งคู่มี Limited ของกาลี Valor Pass ของ Vila รวมถึง Medical Skin อย่าง Butterfly The Phoenix เป็นหนึ่งใน skin ตำนานในตระกูล Medical ที่หาโคตรยากครับ หายากยิ่งกว่า skin ตำนานในตระกูลตัวอื่นๆของ Butterfly นะครับ เว้นแต่ว่าพวก Sword Art อันนั้นไม่กลับมาแล้ว อันนั้นก็หายากที่สุดไปนะครับ แล้วก็มี เค เอฟ ซี ของ โอมานะครับ skin Snow Festival Limited อื่นๆอีกมากมายเยอะจริงๆครับ มี Oracle Skin อีก สอง ตัวอย่าง Last Cybercore Knock It Out นะครับ แล้วก็มียอนมังกรทอง มี Oracle Skin Violet แต่งงาน Wedding Day นะครับ Esteem ลิงทองนะครับ Cybercore Awakening แล้วหมดแล้วฮะ โอ้โหครับ เฮ้อเรียกได้ว่าเมื่อยคอกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนจาก skin ล่างสุดไปบนสุดอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมลองดูก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ฮะ อืม เป็นไงบ้าง บอกเลยว่า ไอ ดี นี้นะครับ แค่ปริมาณ skin สี่ร้อยสามสิบ skin เนี่ย คุณไปเติมเองนะ ยังไงก็หมดไม่ต่ำจาก ห้าหมื่น บาท เผลอๆจะหมดเป็นแสนครับ ยังไงก็หลักแสนอ่ะ ผมมองว่ายังไงก็ถึงแสน ไม่มีใครที่ skin สี่ร้อย บวก โดยที่หมดแค่หลักหมื่นนะฮะ การที่คุณจะมี skin ได้ปริมาณขนาดนี้ แน่นอนว่าคุณต้องทุ่มเทและเติมไปเยอะขนาดไหน คุณลองไปคิดดูนะ การซื้อ ไอ ดี นี้ไปในราคาแค่ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ย ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ และสถิติที่เจ้าของ ไอ ดี นี้เขาปั้นไว้เนี่ย คุณต้องใช้เวลาปั้นกี่ปีกี่เดือนนะฮะ ถึงจะได้สวยขนาดนี้ หมื่นกว่าเกม โดยที่ win rate เนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็ขึ้นเป็นอดีต Glorious Ruler ไปแล้วด้วยนะ จำนวนคนกดไลค์โปรไฟล์ก็ สองพันสามร้อย กว่าคน นะครับ ทั้งหมดเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางเลยที่เติมเองแล้ว สามหมื่นสองพัน จะพอนะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่สนใจไอดีนี้ คุณดูคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าจะตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ ว่า skin ขนาดนี้สถิติขนาดนี้มันน่าสนใจไหมอ่าโอเค skin เนี่ยผมพูดพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะ ยังเลื่อน skin ไม่หมดเลย คือมันเยอะจริงๆ โอเคประมาณนี้นะครับ ครบถ้วน อ่าโอเค คุณจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ ถัดมามาต่อกันในหมวดของ rune ภายใน ROV ตัวนี้นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นที่เป็น rune เลเวลสามนะครับ ก็ สามร้อย ชิ้นแน่นอนแหละครับ ครบ ห้าแสน เหรียญ ไม่มีทางที่จะปล่อยให้ rune บางส่วนขาดอยู่แล้ว สามร้อย ชิ้นเอาไปเลยครับ คุณสามารถจัด rune ได้ตามสะดวก สามร้อย ชิ้นจะเอาแบบไหนไปจัดกันตามสไตล์ของคุณได้เลยนะครับ เพราะมันมีทุกแบบในโลกของเกม ROV แล้วฮะ และช่อง rune ภายใน ROV ตัวนี้ สามสิบ ช่องครบ เพชรในเกมยังเหลือ หมื่นสองพัน เอาไปปลดล็อกเพิ่มได้ ถ้าต้องการถ้าอนาคตเปิดช่อง rune เพิ่มได้ ก็ไปปลดล็อกเอาครับ ทั้งหมดนี้ให้ฟรีครับ สี่แสนห้า สี่แสนกว่าเหรียญชิ้นส่วน rune และทองในเกมอีก ห้าแสน กว่าครับ เรียกได้ว่า rune เนี่ย ถ้าอนาคตมีแบบใหม่เข้ามาก็ไม่เสียตังค์เติมสักบาทครับ เรียกว่าซื้อได้เลยนะฮะ โอเค ในส่ง rune จบไปคลังของครับ ไอ ดี นี้ก็จะมีบรรดาตราอัญเชิญที่เยอะมากๆ ซึ่งอัญเชิญหาอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะมันมีทุกอย่างแล้วใน ไอ ดี นี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์วิ่ง บัตรเช่าฮีโร่ skin จำนวนมาก พร้อมกับไอเทมจีปาถะต่างๆเนี่ยนะครับ ลองดู บางอันก็เป็นแบบถาวร ซึ่งคุณกดรับได้เลยนะ เนี่ย อย่างอย่างไอ้สองอันเนี้ยนะครับ เนี่ยโจมตีของอาซึนะนู่นนี่นั่นเนี่ยกดรับได้เลย มาดูกันได้เลยนะครับ ในคลังของมันจะมีไอเทมหลายอย่างที่สามารถกดรับแบบถาวรได้ ซึ่งผมสงวนสิทธิ์ตรงนี้ให้ในส่วนเจ้าของ ไอ ดี ตัวจริงมาจัดการได้เลยนะครับ ใครที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็คุณมาจัดการตรงนี้ได้เลย และลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่นั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกครับ คุณเอาไปสุ่มการันตีคริสตัลแดงเนี่ยชัวร์ๆเลย แปด เม็ดนะครับ และที่สำคัญคือปัจจุบันมีเหลือ สอง เม็ดนะครับ ถ้าอยากได้เม็ดเพิ่มนะครับ ก็สุ่มเล่นๆได้ครับ เพราะณตอนนี้มันมีตัน คือสูงสุดได้คือ เก้าเก้าเก้า ไอ้นี่นี่ เก้าเก้าเก้า ครับ ตันครับ นะฮะ ชิ้นส่วนในด้านของลูกแก้วคือครบเลย แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ เก้าสิบสอง ใบ เรียกได้ว่าเปลี่ยนเล่นได้ประมาณ เก้า ครั้งอะครับ ซื้อ ไอ ดี นี้ไปไม่ต้องเติมบัตรเปลี่ยนชื่อสักบาทนะครับ เปลี่ยนได้เลย ที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจิปาถะจากกิจกรรมต่างๆแล้วนะครับ เอาไม่ดูแล้วกันนะ โอเค ปรับแต่งครับ ไอ ดี นี้เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะกัน อีโมจิมีตามนี้ครับ โอเค ส่วนเอฟเฟกต์วาร์ปตามนี้ เอฟเฟกต์สังหารตามนี้ และเอฟเฟกต์วิ่งตามนี้ พวกถาวรเนี่ยมันไปอยู่ในคลังของกันหมด คุณผู้ชมต้องเข้าไปกดรับเองในส่วนนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Diamond หนึ่งนะครับ ยังเล่น เจ็ด เกมแรกไม่ครบเลย ใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไป ถ้าคุณชอบ win rate ไอ ดี นี้ ถ้าคุณมีงบ budget เยอะนะครับ ไอ ดี นี้ตอบโจทย์สำหรับคุณแน่นอน ไปปั้น win rate อัตราชนะให้สวยตามสไตล์การเล่นของคุณได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน สามห หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทงบใครพร้อมนะครับ inbox มาพูดคุยกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บ๊ายบายครับ